เคียงข้างภรรยาทุกวินาที เปิดโปงอดีตคนรักสุดโหด เผยอาชีพที่แท้จริงเซบาสเตียนลี ไม่แปลกใจทำไมรวยจนตาค้างทั้งประเทศ ช่วยภรรยาแก้แค้น สิบ ปียังไม่สาย ดิว อริสราแจงแทนสามี เซบาสเตียนลี ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจไม่ดีและผู้ทรงอิทธิพลอะไรทั้งสิ้น เผยที่มาความรวยของสามี ทำงานธุรกิจร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จไปทั้งโลก กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เคลียร์คลิปมีตำรวจนำทางหนึ่งในสามคลิปเกิดขึ้นที่ไทย เป็นแพ็กเกจของทางโรงแรม ส่วนอีกสองคลิปเกิดขึ้นที่ต่างประเทศ มีคนรู้จักจัดการให้สามี หลังจากดิว อริสราทองบริสุทธิ์ออกมาเคลียร์ประเด็นว่าทำไมถึงออกมาแฉเรื่องพี่น้องตระกูลบอ ทำเว็บมาเก้าแปดแปดแปด เพราะเจ็บช้ำใจที่บิ๊กน้องชายเบนเดมอน อดีตแฟนกำลังจะแต่งงานมีความสุข ทั้งๆที่พี่ชายเคยทำร้ายร่างกายตนเองไว้ โดยที่อีกฝ่ายก็รู้เห็น แต่นอกจากจะไม่เคยห้ามแล้วยังยืนยันว่าพี่ชายไม่ได้ทำอีกต่างหาก แล้วในคลิปเดียวกัน ดิว อริสราก็ยังได้ตอบคำถามที่หลายคนคาใจเกี่ยวกับสามี เซบาสเตียนลีว่าสามีทำอาชีพอะไร รวยจากอะไร หลังจากเพจเหยื่อได้ออกมาเผยคลิปที่เซบาสเตียนโพสต์มีตำรวจนำทางเวลาไปไหนมาไหนตลอด ดิวขอพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเซบไม่มีและไม่เคยทำธุรกิจ หรือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมหรือธุรกิจใดๆ ที่ไม่ดีทั้งในอดีตและตอนนี้ รวมถึงเขาจะไม่มีส่วนร่วมในธุรกิจประเภทนั้นในอนาคตด้วย ดิวขอย้ำและยืนยันเรื่องนี้ และจะขอเล่าเรื่องของเซฟให้ทุกคนฟัง ทุกคนจะได้เข้าใจและเลิกดึงสิ่งที่ทุกคนควรจะโฟกัส มาโฟกัสให้ถูกจุด เซฟเป็นคนที่มากทมตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเพื่อทำงานในโรงแรมต่างๆ เนื่องจากว่าเขาจบด้านนั้นมา เขาได้เข้ามาทำงานและได้เรียนเกี่ยวกับการทำอาหาร พอเรียนจบเขาก็ได้กลับไปไต้หวันเพื่อทำธุรกิจ เป็นธุรกิจด้านร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จไปทั่วโลก มีแค่เพียงช่วงปี สองพันสิบสี่ เซฟได้กลับมาที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง เหมือนเพื่อเสี่ยงโชคและลองลงทุนในธุรกิจอีกด้านหนึ่ง นั่นก็คือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แต่ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ระบาด แจงแทนสามีย้ำสถานะเซบาสเตียนลี และคนอื่นเป็นแค่คนรู้จักกัน ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องหรือยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจใดๆกับใครเลย ดิวขอพูดแทนเซฟในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา เซฟอยู่กับดิวในฐานะคนรักสามี จนวันนี้เขาอยู่กับดิวในฐานะพ่อของลูก เซฟไม่เคยตัดสินใจที่จะไปไหน ทำอะไรที่จะทิ้งดิวไปเลยสักวัน ทั้งในขณะที่ดิวตั้งท้อง ไม่เคยมีวันไหนที่เซฟห่างดิวเลยสักวัน ทั้งๆที่ปกติแล้วเขาไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย และไม่ได้อยู่ในประเทศไทย ดังนั้นในหลายๆปีที่เซฟอยู่ เซฟอาจจะมีการพบปะเจอผู้คนมากมาย แต่ดิวอยากย้ำสถานะของเซฟกับพวกเขา และดิวกับเซฟและพวกเขาว่า พวกเราเป็นแค่คนรู้จักกันกับเขา ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องหรือยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจใดๆกับใครเลยก็ตาม เรียกว่าเป็นสามีตัวอย่างที่อยู่เคียงข้างภรรยาตลอดเวลา และพร้อมที่จะยื่นมือช่วยภรรยาในทุกเรื่องจริงๆค่ะ